โอเคฮะตอนนี้เกมมาแล้วครับ เป็น map Step Pace นะครับนะ ก็ เป็นแบบทุ่งโล่งนิดนึงฮะ ที่ซ่อนไม่ค่อยมีหรอกครับ
Regular League ครับ2-1 กับ Insidious Gaming and PVP Missonary
อือฮึ
เกมกำลังจะเริ่มขึ้นในอีก 4 วินาทีครับ เริ่มขึ้นแล้ว ฉากนี้ครับสังเกตว่าทั้งคู่จะไม่เอารถถังหนักมาครับ เอารถถังเบามากันมากมายครับ เพราะว่าเป็นฉากเปิดครับ เล่นเกมเร็วครับ ทางด้านของทีม IG เนี่ยฮะไม่มีเลยนะครับ เอาด้านของ T32 มานะครับ เอา VZ มา2คันเลยทีเดียวนะ ไม่มีไอ้นี่เลยนะครับ มีแค่ทางด้านของ T32 ครับ ที่เป็นถังหนักแล้วก็มี VZ 2คันถังเบานะ ส่วนทางด้านของทีมPVP ครับ มี T32 2คันแล้วมี เฮ้ย มีอาร์ตี้ครับ เป็นเกมแรกที่มีอาร์ตี้ครับ ตั้งแต่มีการแข่งขันมาครับ โอ้โหนะครับ LOR 155.51 ครับ เป็นครั้งแรกของการแข่งขันที่มีอาร์ตี้ครับนะฮะเราจะมาดูกันว่าอาร์ตี้หรือ SPG ครับ ของทีม PVP เนี่ย มันจะร้ายกาจแค่ไหนครับฉากนี้เป็นแผนที่เปิดครับ ไม่มีกำบังนะ เพราะฉะนั้นการเอาอาร์ตี้มาเนี่ยฮะ น่าคิดนะครับ การเอาอาร์ตี้มาต้องมีตัว cover ครับนะไม่มี cover นี่เงือบครับ โอ้โหเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นอาร์ตี้นะฮะ แล้วมันอยู่ไหนครับอาร์ตี้อะน่าอยู่ตรงนี้นะครับ ดูจากจุดแล้วนะ น่าจะซ้อนกันอยู่นะตรงนี้นะมีรถถังหนักคอย cover อยู่นะครับ นะ น้อง Facebook หน้าตาน่ารักกินข้าวแล้วเหรอครับ กินข้าวกับอะไรอะครับ พี่จะได้ไปสั่ง เหมือนจะกินเหมือนกันอ่ะ
ครับตอนนี้ฮะก็เหมือนเจอกันแล้วฮะปะทะกันอย่างรวดเร็ว
นะ ครับ ก็ IG เห็นทางด้านทีม PVP เนี่ยเล่น มีอาร์ตี้นะเลยเล่นเกมเร็วครับ รีบบุกเข้าใส่ครับนี่ครับสาดมานากาบขวาครับ มากันเรียกได้ว่ามากันหมดเลยทีเดียวนะออกกันเป็นกระจุกครับ แต่ว่าทางด้านทีม PVP เนี่ยเขาเหมือนจะได้เปรียบครับ เพราะว่ามันอยู่บนเนินฮะทางด้านของ IG เนี่ยอยู่ข้างใต้ครับนะ แล้วเนี่ยครับยิงกันมาแล้วอาร์ตี้ยังไม่เจอนะ ยังไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่คาดว่าน่าจะเป็นตรงจุดนี้นะ น่าจะเป็นรถถังหนักที่คอย cover อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอาร์ตี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ขีดๆแน่นอนเฮ้ยอาร์ตี้ปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมไหมเหรอ นี่ทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเป็นขีดๆวะ มันเหมือนปรับใหม่
ไม่รู้ครับ
นะ งงครับ ไม่สี่เหลี่ยมดิมันเป็นสามขีดแนวนอนนะ ก็น่าเป็นงั้น แล้วก็เนี่ยบวกกันมา3นาทีกว่าแล้ว ยังไม่มีการตายครับ ยังอยู่กันครบครับ แล้วคันแรกครับจะเป็นทีมไหนที่โดนเปิดซิงไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับเหลืออีกประมาณ7นาทีครึ่งฮะ ยังยิงและถอย hit and run hit and run กันอยู่ครับ แล้วก็เป็นคันแรกที่ระเบิดไปเป็นทางทีม PVP Missonary ครับ ระเบิดไปก่อน1คันครับผม
และเหมือนคันที่2จะตามไปตอนนี้เลยหรือเปล่าฮะเลือดหวานมากฮะเหลือ1,100เดียวเท่านั้น700เท่านั้นฮะ
ครับ เนี่ย
เหลือประมาณ400ครับ
และ PVP ก็ส่งตัวไปแคปครับแต่ว่าทางด้านของทีม IG เนี่ยเขาก็กันอยู่นะมีตัวกันบ้านอยู่2คันนะฮะ
อ้าวแล้วพังไปแล้วครับ3คันแล้วสำหรับทาง PVP Missonary นะฮะแล้วตอนนี้ยิงแลกกันครับตรงด้านมุมขวานะฮะเลือดทางฝั่งของ
ครับ
Insidious Gaming น้อยมากแล้วก็พ่ายไปนะฮะ ตอนนี้ครับฝากความหวังไว้ที่รถถังที่ยังมีชีวิตอยู่ฮะ
ครับ แล้วอาร์ตี้เขาอยู่ไหนครับ อาร์ตี้เขาอยู่ไหนยิงได้หรือยังเอาแล้วเหลือ2คันครับ อาร์ตี้ยังไม่ได้แผงฤทธิ์เลยครับนะเหลือตัว spot อยู่แค่ตัวเดียวถ้าคัน spot คันนี้ระเบิดไปเนี่ยอาร์ตี้ที่เอามาจะไม่มีความหมายครับเพราะว่า
อ้าวแล้วเจอแล้วฮะ
ไม่มีใครฮะ
เจอแล้วครับสำหรับทางรถถังเบาของทาง PVP Gaming ไอ PVP Missonary ฮะเจอหน้าแล้วก็วิ่งไล่ยิงมาไล่ยิงกันไปฮะตอนนี้พยายามจะอ้อมหน้าอ้อมหลังแต่ว่าโดนดักอยู่ครับและโดนนี้
โอ้แล้วก็เรียบร้อยแล้วอาร์ตี้ก็เก็บได้ครับอาร์ตี้เก็บได้1ศพครับผมจังหวะตะกี้ครับ
จบ
อาร์ตี้ครับเก็บได้1คันครับแล้วเหลือแค่คันเดียวแล้วนะ
ครับผม
หวานเลยครับนะฮะเอา RPG มาฮะ นะครับ
โอ้แล้วตอนนี้ฮะกลายเป็นว่าทางฝั่งของ Insidious Gaming ฮะได้เปรียบมากๆฮะ
ครับ
รถถังทั้งแมปเนี่ยอยู่
อยู่วนครบ
5คันนะ
แล้วทางด้านของ PVP นี่เหลือคันเดียวเหลือแค่อาร์ตี้ด้วยและเป็นรถถังที่มันยิงได้ช้ามากครับโหลดโคตรช้าเลย แล้วก็ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่มันจะยิงไม่ได้ครับ มันจะต้องยิงหันหน้าตรงครับกดชิปแล้วยิงเท่านั้นครับแต่ว่ามันโหลดช้าแล้วก็หันอะไรช้านะฮะ ก็น่าว่าจะคิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมเกมนี้นะใส่แต้มไปได้เลยครับ IG ครับนะน่าจะชนะไป3-1ครับแล้วก็ชนะทำให้เกมนี้จบลงแล้วคู่ที่3กำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ครับ
แล้วเจอหน้าหูอาร์ตี้ยิงมาฮะรถถังของอิสเดียเลือดเหลือ642ครับเลือดเหลือน้อยมากมีรถถังเบา2คันนะยิงวิ่งประกบหน้าประกบหลังครับพยายามจะยิงแลกกันไปฮะแต่ว่าไม่โดนหลบได้ฮะวิ่งไล่ตามมายิงไล่หลังไว้โอ้โหยิงกันรัวๆฮะอาร์ตี้วิ่งหนีตายกันตอนนี้
ครับ ครับ อาร์ตี้ยังโดน tier 1ยิงเข้าอ่ะ เนี่ยมันเปราะแค่ไหนครับคิดดูดิ เนี่ย
โอ้ตอนนี้วิ่งหนีนะฮะแล้วจะกี้พิมพ์ว่าอะไรฮะ
เนี่ย
วิ่งหนีฮะวิ่งหนีอยู่ครับ
อาร์ตี้โดนทีหนึ่งไล่ยิงครับทีหนึ่งยิงอาร์ตี้เข้านะฮะเนี่ย แล้วมาแล้ว WZ มาข้างหลังอีกคันนึงแล้วหนีไปไหนอาร์ตี้ไม่น่าจะรอดแล้วโดนทีหนึ่งดับเครื่องชนนะไม่ชนเว้ย
ปรับ ปรับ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 
เนี่ยยิงเข้าครับแล้วก็นี่ลุมยิงครับ โดนทีหนึ่งลุมยิงครับ นะ แล้วก็มาแล้วครับ
แรม
เอาแล้วมาบังเพื่อนครับมาบังเพื่อนนะไม่ให้ยิงนะสนุกไว้ก่อน เนี่ยลุมเล่นเหมือนเล่นของสนุกเหมือนแมวหยอกหนูครับแล้วก็เรียบร้อยไปฮะอาร์ตี้ครับ
เป็น Insidious Gaming ครับที่เอาชนะไปได้นะด้วยสกอร์
จบข่าว
3-1 นะครับก็แมตช์นี้ก็เป็น
ครับ
Insidious ชนะไปฮะเดี๋ยวเรา
ใช่
ต้องบอกว่าแมตช์นี้ อาร์ตี้นี่เพิ่งได้แผง
เหมือน PVP จะเดินเกมพลาดนะ
ครับ
เอาทางด้านของอาร์ตี้มา เพราะว่าอาร์ตี้เอาอาร์ตี้มาถ้ามันยิงได้มีตัวเปิดให้มันก็จะน่ากลัวนะแต่ถ้าเกิดตายเร็วๆเนี่ยโดนเล่นเกมเร็วเงี้ยมันจะทำให้อาร์ตี้เนี่ยหมดประโยชน์นะครับแต่ถ้าเล่นเกมช้าเล่นเกมยื้อเยื้อเนี่ยอาร์ตี้นี่จะเห็นผลมากนะแต่ปรากฏว่าพลาดครับทางด้านของ IG เนี่ยเล่นเกมเร็วครับ แล้วก็โดนเก็บไปทำให้ตอนนี้ครับ IG ครับชนะไปครับ3-1 เกมนะเดี๋ยวคู่ต่อไปครับจะแข่งต่อจากนี้เลยนะเป็นทางด้านทีมอนูบิสครับกับทีม Rush ครับอนูบิสที่เราเห็นชื่อเห็นชั้นมาหลายทีแล้วแต่ Rush นี่ครับเป็นทีมใหม่ครับเดี๋ยวก็รู้ว่าทีมใหม่มันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ตามนั้นครับ โอ้ลบไปผมเหลือ 20% ใช่แบบนี้มั้ง โอเคฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดเข้าไปสู่ หน้าจอ สรุปผลนะสรุปผลอย่างนี้นะครับคู่แรกซีดักชนะ ทีม อะไรวะ ไอ้ซีดักมันชนะอะไรนะลืมไปเลย เมื่อเช้า ซีดักชนะอวกาศครับทำให้ซีดักเนี่ยเข้าไปแข่งในรอบ Master League ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะ IG ครับเอาชนะ PVP ได้ IG ก็จะได้ขึ้นไปเล่นใน Master League อีกเช่นเดียวกันนะครับผม นะฮะ และอีกหนึ่งคู่เดี๋ยวก็รู้กันครับว่าอ๋อนี่มันไม่ใช่ของเรานี่หว่ามันเป็นของ T1 ว่ามันมีของมาเมนวะ งง นะครับ